สวัสดีครับ จากคลิปเมื่อวานที่จะไปฉีดไฟเซอร์แล้ว เจ้าที่บอกว่า ถ้ามาวันนี้ จะได้เป็นไฟเซอร์เข็มหนึ่งไฟเซอร์เข็มสองไม่ใช่ไขว้ แอสตรากับไฟเซอร์นะครับ ไม่รู้ว่าจะโดนแกงไหมนะ ลองไปอีกทีนะครับ เพราะว่าแค่วัดยานเองครับ หาฉีดใกล้บ้านแล้วก็ เลือกที่แบบเรา อยากได้ที่สุด ที่เราเชื่อที่สุดนะครับ ขณะนี้เวลา เจ็ดโมงสี่สิบแปด นะครับ เขาเปิดรับลงทะเบียน แปดโมง มาอยู่ที่วัดจานแล้วครับ เอ่อ ไม่เชิงแกง แต่ได้เห็นของจริงนะครับ การทำงานของ ภาครัฐ ไม่โทษเจ้าที่นะครับ เจ้าที่เขาแค่ ทำงานตาม ขั้นตอน ตามลำดับชั้นนะครับ ดูสีหน้าเขาก็เหน็ดเหนื่อย กันแหละ เพราะว่าสองปีแล้วนะครับ ที่บอกว่าจะได้ฉีดไฟเซอร์สองเข็ม ก็จริงครับ แต่ว่ามันน้อยมาก นี่เขาบอกว่าเปิดวันที่ยี่สิบเก้าถึงวันที่ห้าธันวา เพียงแค่วันที่หนึ่งตอนเช้านะ หมดแล้วฮะ เขาบอกไฟเซอร์หมดแล้ว เพราะว่าคงเอาไปไขว้ระหว่างแอสตรากับไฟเซอร์ครับ ไฟเซอร์ไฟเซอร์คง เขาคงมีไม่พอ สรุปว่า ก็ อ่าว่าวครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ที่บ้านมีตังครับ จริงๆมามาเพื่อให้รู้ว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นะ ของภาครัฐนะครับ จริงๆแล้วภาครัฐไม่ควรจะจำกัดในการที่จะนำเข้าวัคซีนนะครับ ของพวกนี้มันเป็นของที่เกี่ยวกับชีวิตของประชาชนนะครับ เปิดเลยครับ โรงพยาบาลไหนเอกชนไหนจะนำโมเดอร์นาเข้า จะนำไฟเซอร์เข้าให้เขาทำครับ ไม่งั้นคุณทำคุณก็ทำแบบเนี้ย เอามาไม่พอมาแค่เนี้ย แล้วหลายๆคนผมได้ยินเขาบอกว่าไฟเซอร์โทรหาที่บ้านไฟเซอร์หมดแล้วไฟเซอร์หมดแล้วบางคนเขาเชื่อเขาอยากจะฉีดแบบนั้นจริงๆ คุณต้องมีให้ประชาชนเลือกครับ ฝากให้คิดครับ